สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวนผัก สวนผักไอของแม่นะคะ ของแม่ของน้องก้อยเรืองแสนนี่ล่ะ แบบว่า ปลูกผักเป็นชีวิตเนาะค่ะ ปลูกแต่น้อยแล้วเด้พี่น้อง กะตอนนี้ก็ยังปลูกอยู่คือเก่า นี่ค่ะคุณพ่อ
เอ้ามองนี่ก็เป็นมองอยู่อีก
มองมองใต้ห่มที่ละย่ำเรียกพักก็ไปนั่งพักนั่งพัก
บ้านนั้นว่ามันสี่หาหลังร่วมใส่กันเออ มีแต่เป็นหมองอยู่เบิด โอ้ เป็นแต่อยู่มาเป็น ฮะ
อืม
มันเป็นสาวอยู่กับสีขอมาเป็น
ผัก อันนี้คือเก็บมาแล้วนะคะเนาะ เก็บผัก อันนี้ทงให้ทงหน้าค่ะ อยู่เถียงให้เถียงหน้าเนาะค่ะเนาะปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้คือต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดา
จากบ้านนอกละบ้านนอกบ้านนา หัวเสียงไป
เห็นบ่พี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าไรเข้าหน้าเฮา เฮ็ดจากหน้าก็ทำหัวทำสวนไป
โอ้จะมันมีอาชีพจะมันดี
อันนี้คือต้นกระเทียม
บ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ่ได้ดอก
กระเทียม
เคยเฮ็ดมาตั้งแต่ลูกน้อยๆเหมือนนี่เนี่ย พักมันใครก็ว่าเท่าเถินเท่าแล้วเขาว่า เท่าจังได้คนกินได้ไปเป็นบ่ กินบ่ทัน
อันนี้คือต้นหอม ดอกมันก็งาม เห็นบ่พี่น้อง
ใส่ชุดชุดกันแค่ไหน
ต้นหอม
ไปวัดไปว่ามันแล้วครับมีโอกาส ทำบุญทำทานไปเรื่อย
ฝากสวนผักเนาะค่ะเนาะสวนผักของยาย
โอ้ยอ่อนเนี่ย มันอ่อนจะเป็น
ผักชีลาว
เนี่ยข่าเขาบ่สั่งอยู่เขา มันสั่งอยู่เขาโอ้ยยามไหนสิ
คลิปสวนผักนะคะ พาชมสวนผัก
หลายแล้วเขาว่า